พิมรดาสาแก้วค่ะ
พิมรดาสาแก้วมีปัญหาเรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องบ้านค่ะ
เรื่องบ้านบ้านเป็นยังไง
บ้านขายยังไม่ได้นานแล้ว หลายปีแล้วค่ะ
บ้านที่ไหนบ้านที่อยู่หรือบ้านที่ไหน
บ้านที่อยู่ค่ะ
จะขายบ้านที่อยู่นี้
ค่ะ แล้วก็อยู่ในบ้านก็เหมือนมีอะไรมาเกาะตามขาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมีอะไรนะ
อยู่ที่บ้านเหมือนมีอะไรเกาะตามขาตามอะไร
มี
ท่านเทวดาเป็นเพราะอะไรบ้านถึงขายไม่ได้และเหมือนมีวิญญาณอะไรก็ไม่รู้มาเกาะมาเกี่ยวมา
ค่ะ เป็นพวก แมลงอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เกิดความ รู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติมาค้างคาอยู่ในตัว
ท่านเอ๋ยถามก่อนแลบ้านเลขที่นั่นแหละนะ
บ้านเลขที่
บ้านอะไรกันล่ะคะ
บ้านเลขที่ 31/601 ค่ะ
31/601
601 ค่ะ
ถนนอะไร
ถนนคลองสามเลียบคลองสามค่ะ
เรียบคลองสาร
ค่ะ คลองสามค่ะ
ลอง
คลองสามปทุมธานี
ค่ะ
ที่จังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
ท่านเทวดา เกี่ยวกับเจ้าที่หรือเปล่าหรือเกี่ยวกับใคร
ใช่แล้วท่านเอ๋ยบ้านนี้คนไม่ควรอยู่เลยหนาเป็นบ้านเจ้าที่แรงแหละค่ะเป็นบ้านผีหรือเทวดาด้วยแหละท่านเอ๋ย
และทำไมไม่ทำให้ขายไปได้สักทีหนึ่ง
ท่านเอ๋ยไม่มีสิทธิ์ยึดของมั่น ไม่มีใครเป็นเจ้าของนั่นแหละหนา คนที่แท้คือเจ้าของของอยู่ครา ไม่มีสิทธิ์หนามาตราบอกได้เอ๋ย
เขาก็ได้รับการเดือดร้อนเขาก็อยากจะออกอยากจะหนีอยากจะขายอยากจะย้ายแล้วเจ้าที่ก็ส่งเสริมเขาไปหากว่าเขาไม่ถูกกับชะตา
ค่ะ ยัง
ข้าไม่เดือดร้อนอะไรนี่ จะขายดีไม่ขายช่างกระไรหนาพวกข้าก็อยู่ของพวกข้าดีๆคราสุดแล้วแต่มนุษย์หนาแหละท่านเอ๋ย
คือสาเหตุที่เธอจะต้องขายด้วยเหตุผลอะไร
คือยังมีหนี้อยู่อะค่ะ
จะมีไปอยู่ที่ของตัวเอง
ไม่ยังมีหนี้อยู่ค่ะ ขายใช้หนี้ค่ะ
คือต้องการจะปลดหนี้แล้วไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความผาสุกแล้วเจ้าที่
ค่ะ เศรษฐกิจไม่ดี
จะช่วยหน่อยได้ไหมให้คนมาซื้อ
ไม่รู้จักมักจีสิท่านเอ๋ยข้าก็เลยอยู่ของพวกข้าหนาไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ค่ะแล้วแต่มึงจะจัดการหนาพวกข้าไม่ได้สนใจ
แล้วส่งเสริมได้ไหม
ไม่ยุ่งกับมนุษย์และท่านเอ๋ยมนุษย์เลยมีแต่หยาบนั่นแหละหนาพวกเรานิ่งๆสงบกันอยู่คราไม่วุ่นวายหนาอะไรกับใครเอ๋ย
แล้วจะทำอย่างไรดีท่านเทวดา
แล้วแต่อยากจะทำสิท่าน มันจะทำอะไรก็เรื่องของมันหนา พวกข้าก็อยู่ของพวกข้าเองคราไม่ได้เบียดเบียนหนาอะไรมันนี่ท่านเอ๋ย
แล้วเป็นเหมือนพวกแมลงพวกอะไรมาเกาะตามขา
ในโลกนี้ตรงไหนไม่มีแมลง กูยังแกล้งปัดกันด้วยนั่นนะ ตรงไหนไม่มีแมลงละท่านคราไม่มีใครหนาเบียดเบียนใครอยู่ไปวันวัน
ขายนี่ไม่มีอะไรขวางใช่ไหมคะที่ขาย
ก็มึงขายไปสิ มึงอยากขาย กูน่ะไสก็อยู่ได้นั่นแหละนะ ไม่ได้ยุ่งกับใครนี่ท่านครา
เผื่อว่า ท่านเจ้าที่อาจจะชอบใจคนมาอยู่ใหม่ จะได้
ไม่ติด สินใจอะไรท่าน ใครจะอยู่ใครจะไปข้าบอกแล้วท่านน่ะนะ ไม่ได้สนใจยุ่งกับใครคราก็อยู่มาเนิ่นนานเป็นพันๆปีแล้วเอ่ย
เขาไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของมนุษย์ ขายได้ขายไม่ได้อยู่ที่ดวงเธอไม่ได้อยู่ที่เจ้าที่แล้วงั้นขอเชิญท่านเทวดาเขามีกรรมอะไรใครปิดกั้นไว้
เรื่องของมันไม่ได้ยุ่งกับข้านี่ท่าน เรื่องของมันเกี่ยวข้องข้าอะไรหนาข้าก็อยู่ของข้าดีๆคราไม่ได้ยุ่งอะไรหนากับมันนั่นเอ่ย
บอกทางหน่อยได้ไหมทำบุญทำกุศลไหว้พระสวดมนต์ถือศีลทำอะไรเผื่อจะได้เป็นบุญชดแทนกันไป เชิดชูแล้วก็ช่วยเหลือกันได้บ้างเอาบุญมาแลกกันหน่อยได้ไหม
เอาบุญมาแลกหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว น่าสนใจนะ
เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
เอาจะได้ดีขึ้นนิดหน่อยช่วยเหลือกันไป ได้ปลดเปลื้องไป
ก็อยู่ดีสบายอยู่นะท่าน จะเอาเท้าแกว่งหาเสี้ยนหรือเปล่ากันเนี่ยนะ
ไม่ถือว่าส่งเสริมให้คนได้บวชหน่อยช่วยเหลือคนเขาเดือดร้อนหน่อยช่วยได้ช่วยเลย
เดือดร้อนก็ของมันเอง มันก็ร้อนรนของมันเองนะท่านนะ พวกข้าก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรค่ะ
เข้าใจแล้วแต่ว่าถ้าเผื่อว่าส่งเสริมให้เข้ามาบวชด้วยเงื่อนไขว่าถ้าเธอบวชเท่านั้นเท่านี้เจ้าที่ก็จะเปิดประตูรับคนใหม่เข้ามาที่มีบารมีมีบุญเสมอกันจะได้แยกย้ายกันไป คนใหม่จะได้มาสร้างบารมีกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาบุญไปก่อนดีกว่า
เช่นนั้นหรือท่านเอ๋ย
รีบเอาเลย
รีบๆเลยใช่ไหมนะ
รีบเลย
งั้น100 วันขาดตัวแหละค่ะ
โอ้โห ถือศีล100 วันบ้านจะได้ขายได้ เยอะไปเปล่าท่านเจ้าที่
อ้าวท่านบอกค่ะให้เอานี่นะก็สมน้ำสมเนื้อใช่ไหมคะบุญนั่นนะมันดีใช่ไหมท่าน
3 เดือน 10 วัน ไหวเปล่า
ไม่ไหวก็ช่างมันดิงั้นไปละนะท่าน
ว่าไง อยากจะขายเปล่า
อยากหายค่ะ
อยากขายก็ 3 เดือน
แต่บ้านนี้อยู่
รอไปก็บวชไปยังไงเผื่อเขาจะมาซื้อในช่วง3 เดือนนี้ไง
คือหนูต้องทำงานอยู่อะค่ะหลวงพ่อมันมีภาระอยู่อะค่ะ
อ๋อนี่ก็ไม่รู้จะ
เห็นไหมท่านถามแต่ข้าไม่ถามมันก่อนนะเห็นไหมล่ะ
<chuckles> แล้วท่านก็ ไม่ได้อะไร
เอาถ้าเธอมาถามเธอก็ต้องพร้อมที่จะบวชถ้าเธอบวชไม่ได้เขาก็ไม่ห้ามไม่ส่งเสริมไม่เชียร์
ก็ท่านให้ส่งเสริมใช่ไหมเล่าก็บอกว่าถ้าบวช100 วันข้าก็จะส่งเสริมให้สำเร็จการแล้วมันมาเป็นอย่างนี้ขายขี้หน้าเลยทีท่านเนี่ย
อ๋อก็จะไปปัก เขาจะไปเปิดประตูให้ต้อนรับคนจะมาซื้อมันจะได้พูดง่ายจะได้เห็นแล้วชอบใจซื้อง่ายขายคล่อง
หนูยังมีหนี้มีสินนะคะหนู
นะ เอางั้นแล้วแต่เธอตามนี้
ต้องทำงาน
งั้นลานะท่านเอ๋ย
เหนื่อยและอะไร
สาธุ bye bye ท่าน เจ้าที่ท่านเทวดาก็ให้เขาไปตัดสินใจเองใช่ไหม
ให้ไปตัดสินใจก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มันถามเลยแล้วแหละนะก็เอ่ยบอกเช่นนี้นั่นแหละคราเจ้าที่หนาก็พร้อมจะช่วยกันแล้วเอ๋ย
จ้ะ
ตอนนี้แหละเธอต้องไปช่วยตัวเองแต่ถ้าจะให้เจ้าที่ช่วยเนี่ยเธอก็ต้องไปจ่ายให้เขาตามนี้
การจะช่วยได้ใช่ไหมท่านเจ้าที่ต้องมีพลังนั่นแหละนะจึงจะหนุนนำหาคนมาซื้อได้คราถูกใจหนาอยู่ด้วยกันถึงใช่เช่นนั้นเอ๋
ใช่แล้ว แต่ว่าเจ้าที่ไม่ได้ขัดไม่ได้แย้งไม่ได้ขวางใช่ไหม
ย ไม่ใช่ท่านเอ๋ย
เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเขาเลย
ใช่แล้วแหละนะ
อื ม
จะไปโทษเขาไม่ได้ว่าใครมาขัดมาขวางมากีดมากัน
แล้วบ้านนี้อยู่ดีไหมคะ
ฮะ
บ้านที่หนูอยู่นี่ดีไหม
เธอก็ถามตัวเองดิ
มันเจ็บป่วยอยู่เรื่อยอะค่ะหลวงพ่อ
ท่านเทวดาเจ็บป่วยเกี่ยวกับเจ้าที่หรือเปล่า
มันเจ็บป่วยเพราะเวรกรรมมันเองท่านเพราะมันแก่ชรานั้นนั่นแหละนะเพราะมันเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละครับไปโทษเจ้าที่หนาเดี๋ยวจะกลาไม่มีหัวเอ๋ย
อย่าไปโทษเขาตามนี้
ขอปรึกษาก่อนได้ไหม
แล้วแต่เธอ
ถ้าพร้อมก็มาได้ใช่ไหมคะ
ก็นั่นแหละตามนี้
เนาะ
ไปคุยกันตามนี้
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
ได้บ๊ายบาย